เทศกาลชมดอกซากุระ ที่มาของคำว่าซากุระ คำว่าซากุระในภาษาญี่ปุ่นนั้นเชื่อกันว่ามาจากคำว่า ซากุยะ หมายถึงผลิบาน และเป็นชื่อของเทพธิดาโคโนฮานา ซากุยาฮิเม ในเทพพยากรณ์ มัดของญี่ปุ่น มีศาลบูชาของพระองค์อยู่บนยอดเขาฟูจิด้วย สำหรับพระนามของเทพธิดาองค์ดังกล่าวนั้น มีความหมายว่าเจ้าหญิงดอกไม้บาน มีเรื่องเล่าว่าทรงตกจากสวรรค์มาบนดอกต้นซากุระ ดังนั้นดอกซากุระจึงถือเป็นตัวแทนของดอกไม้ญี่ปุ่น ประวัติความเป็นมาของเทศกาลดอกซากุระ ดอกซากุระหรือดอกเชอร์รี่ เป็นต้นไม้ประจำชาติญี่ปุ่น มีอยู่หลายพันธุ์ โดยดูจากลักษณะและจำนวนกลีบใบ ทั้งชนิด ห้า กลีบ ยี่สิบ กลีบ สิ่งที่พบเห็นได้ง่ายที่สุดคือ สีขาวอมชมพู ห้า กลีบ สีชมพูทั้งดอกนั้นมีพบบ้างแต่ไม่มาก ต้นฤดูใบไม้ผลิจึงเป็นช่วงที่อ่อนหวาน เมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยสีชมพู คนญี่ปุ่นจึงออกมาสังสรรค์พบปะกันใต้ต้นซากุระ เทศกาลฮานามิ หรือเทศกาลชมดอกไม้ ซึ่งก็คือเทศกาลชมดอกซากุระนั่นเอง ที่ชาวญี่ปุ่นให้ความสำคัญของการชมดอกซากุระก็คือ เจ้าดอกไม้ชนิดนี้หนึ่งปีจะออกดอกเพียงแค่ครั้งเดียว และช่วงเวลาที่ผลิบานเต็มที่นั้นก็เพียงแค่สัปดาห์ ก็จะร่วงโรยไปอีกอย่าง การผลิดอกของซากุระเป็นสัญลักษณ์การเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลินั่นเอง การจัดงานฮานามิในยุคสมัยเฮอัน การชมดอกซากุระนั้นมีมานานแล้วตั้งแต่สมัยเฮอัน ความสวยงามเวลาที่ดอกซากุระออกดอกนั้นก็คือหลังจากต้นซากุระผลัดใบในฤดูหนาว เหลือแต่กิ่งก้าน เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง ดอกที่ผลิบานออกมาจากกิ่งโดยไม่มีใบจึงสวยงาม ไปด้วยสีขาว สีชมพู เต็มไปทั้งต้น อวดผู้คนให้ได้ชื่นชมก่อนที่ใบจะงอกออกมาแทนที่เต็มต้นเหมือนต้นไม้อื่นๆทั่วไป ข่าวการเริ่มผลิบานของดอกซากุระจึงเป็นข่าวใหญ่ในญี่ปุ่น ทั้งข่าวโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์จะคอยรายงานข่าวนี้เป็นอันดับแรกของรายการ เพื่อให้ประชาชนได้เตรียมตัวออกไปฉลองกันเพราะในแต่ละปีไม่สามารถกำหนดวันเวลาดอกซากุระบานแบบตายตัวได้ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละปีด้วย บางปีผลิดอกเร็ว บางปีผลิดอกช้า บางครั้งการพยากรณ์ผิดพลาด กรมอุตุนิยมวิทยาต้องออกมาขอโทษเป็นประชาชนเป็นส่วนใหญ่ จุดชมดอกซากุระยอดนิยมในโตเกียว หนึ่ง สวนสาธารณะอุเอโนะ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่เก่าแก่ที่สุดในโตเกียว มีต้นซากุระจำนวนมาก เดินทางไปได้ง่าย จึงเป็นสถานที่ยอดนิยมที่สุด แม่น้ำเมงุโระงาวะ ในเขตเมระโงะ ตลอดทางเดินเลียบฝั่งแม่น้ำส่วนหนึ่งยาว สามจุดแปด กิโลเมตร มีต้นซากุระเรียงรายอยู่กว่า แปดร้อยสามสิบ ต้น บรรยากาศโรแมนติก โดยเฉพาะในยามค่ำคืนที่มีการประดับไฟ จึงเป็นสถานที่นัดพบของคู่รักในเทศกาลชมดอกซากุระของทุกปี สอง จิโดริงะฟูจิ ในเขตชิโยดะ ใกล้กับพระราชวังอิมพีเรียลและนิฮอนบุโดกัน เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทิวทัศน์สวยงาม มีบริการเรือเช่าล่องไปตามทางน้ำของพระราชวังอิมพีเรียล เดินทางไปได้ด้วยซับเวย์ลงที่สถานีกุดาชิตะ เกียวโต สาม วัดคิโยมิสึ เป็นวันสำคัญ เป็นวันสัญลักษณ์ของเมืองหลวงเก่าเกียวโต มีต้นซากุระอยู่กว่า หนึ่งพัน ต้น ในฤดูซากุระบานนี้จึงสวยงามมาก สี่ โอซาก้า โลกาสาบเมืองโอซาก้า ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ชมดอกซากุระที่สวยงามแห่งหนึ่ง ด้วยจำนวนต้นซากุระที่มาที่มากจนกลายเป็นอุโมงค์ซากุระ สวนนิชิโนะมารุเทเอ็ง ภายในบริเวณปราสาทโอซาก้า มีต้นซากุระมากกว่า หกร้อย ต้น แต่ที่นี่ต้องเสียค่าเข้าชม ช่วงเวลาเริ่มบานของดอกซากุระ ช่วงเวลาชมดอกซากุระบานของประเทศญี่ปุ่นที่จะเริ่มตั้งแต่ช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิไปจนถึงต้นฤดูร้อน เวลาบานของดอกซากุระนั้นจะไล่เรียงกันไปตามเขตต่างๆ ของประเทศญี่ปุ่น จากภาคใต้ไปยังภาคเหนือ โดยจะเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ ไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาคม แต่ช่วงที่ดอกซากุระจะบานมากที่สุดในเกือบทุกภูมิภาคคือช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน